สวัสดีครับ อยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับ และวันนี้นะครับ เราพามาชมกับรุ่นพิเศษนะครับ ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีกับ Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือ Mirage Limited Edition นะครับ สีแดงหลังคาดำนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ บอกเลยเป็นรุ่นพิเศษที่ทำออกมาแค่ สาม สีเท่านั้นนะครับ ก็คือแดงดำ ขาวดำ แล้วก็เหลืองดำนะครับ จัดมาให้เลยนะครับ โดยราคาของรุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ โดยถ้าเป็นสีขาวราคาจะเพิ่มขึ้น เจ็ดพัน บาทนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันว่า ไอที่ตัวรุ่นพิเศษวันนี้นะครับ มีอะไรเพิ่มจากตัวปกติบ้างนะครับ เดี๋ยวตามกันไปดูเลยนะครับ มาดูจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับด้านหน้าของรุ่นนี้นะครับ จะเห็นเลยนะครับว่า จะมีการพับเป็นลายเส้นสีแดงนะครับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยครับ เป็นกระจังหน้าของมันเลยนะ ไม่ได้มีการติดสติกเกอร์อะไรเพิ่มเติมนะครับ ให้ความโดดเด่นมามากเลยนะครับ นี่ออปชั่นเดียวกับตัวท็อปของตัวที่แล้วเลยนะ มาเลยนะครับ ตัวนี้พร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับ ตัดมาให้นะครับ ลายเดียวกับลายเส้นเดียวกับ Pajero Sport เลยนะ เนี่ยอย่างสวยเลยนะครับ แล้วสีแดงนี้เป็นสีแดงพิเศษนะ ไม่มีในรุ่นปกตินะครับ แดงนี้นะครับ แต่งแล้วออกเลยหล่อมากๆนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่มีนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือไฟตัดหมอกยังไม่มีมาเหมือนเดิมนะครับ แต่สามารถสั่งพิเศษเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าอยากได้บอกเลยครับ เดี๋ยวจัดให้ได้นะครับ เป็น จะเป็นไฟตัดหมอกแยกออกมาให้นะครับอ่าแต่ใครยังไม่มีบอกเลยดูราคาพิเศษให้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่าตัวล้อแม็กของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กจากโรงงานไซส์ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นสีดำเลยนะ ตัวนี้ทำสีดำจากโรงงานมาให้เลยนะครับ พร้อมล้อนะครับ ยางตัวนี้นะครับ มาให้นะครับด้วยมัดยาง หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ ห้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ซึ่งใช้ได้ดีเลยนะครับ ไม่ติดซุ้มด้วยนะ แล้วให้ความเร็วได้ดีเลย เพราะเป็นยางเรเดียนนะครับของ Bridgestone ด้วยนะคันนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เลยจากโรงงานก็คือตัวกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ จะทำเป็นสีดำตัดมาให้เลยนะ บอกเลยดำแดงเนี่ยโหสุดแล้ว จริงๆนะครับ ให้ความเด่นแบบสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูจุดอื่นกันต่อเลยนะครับ สำหรับหลังคาของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่มาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นทรงสปอร์ตมากๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์หลังสีดำแบบมีไฟนะครับ นี่มันจะต่อเข้ารูปมาเลยแบบนี้เลยนะครับ นี่มาดูด้านล่างกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับด้านล่างนะครับ เราจะเห็นเลยว่าตัวนี้นะครับ มีตัวครอบท่อไอเสียด้วยนะ อย่าไปท่อมาให้นะครับ นี่คือติดมาจากโรงงานนะ ไม่ได้ติดเพิ่มด้วยนะ ก็ดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ เวลาออกมามันจะเป็นอย่างนี้ โอ้โห เท่ไหม ใช้ได้เลยเนาะ ดูด้านท้ายกันนะครับตัวนี้ ส่วนด้านท้ายนะครับจะเห็นเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับ เบาะหลังนะครับ สำหรับ Mirage เราสามารถพับแยกได้นะครับ โดยสามารถแยกได้ทั้งหมด สอง ข้างนะครับ ก็คือแยกเป็น สี่สิบ หกสิบ นะครับ แยกส่วนกันได้เลยนะ เช่นเราดึงตรงนี้พับ เห็นไหมข้างนี้ก็ข้างนู้นยังนั่งได้เหมือนเดิมนะ ทำให้เราสามารถพับวางของได้ครับ โดยที่ยังมีคนนั่งข้างหลังได้อยู่ด้วยนะครับ สำหรับภายในของตัว Mirage นะครับ ตัวเบาะนะครับ ทางโรงงานจะให้มาเป็น ลวดลายสีแดงนะครับ เพื่อให้เข้ากับตัวรถนะครับ อ่าเนี่ยทั้งขอบด้านข้างก็จะเป็นสีแดงมาให้เหมือนกันนะ รวมถึงพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเดินด้ายสีแดงนะครับ แล้วมีตกแต่งลายเป็น piano black นะครับดำเงามาให้นะครับ ดูดีมากๆนะ ปุ่มเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ มีให้เหมือนกันนะครับ จัดมาให้นะ รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ พร้อมจอหน้านะครับ เป็นจอทัชสกรีนนะครับ ซึ่งรองรับทั้งระบบ Android Auto และ Apple CarPlay มาให้นะครับ ระบบ Air นะครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ พร้อม Sport Mode และปุ่ม Roll สำหรับวงเข่าด้วยนะครับ จัดเต็มมาก ๆ เลยนะครับ นี่ ยังมีตัว traction control ช่วยคุมสมดุลรถนะครับ ถ้าเกิดรถมีการสมดุลจะมีระบบนี้ ช่วยปรับสมดุลรถให้เองด้วยนะครับ มาครบหล่อๆเลย แน่นอนครับ ตัวแบบนี้รุ่นพิเศษแบบนี้นะครับ จบแค่นี้คงยังไม่พอนะครับสำหรับที่นี่นะครับ ของที่ผมนะครับโปรพิเศษจัดเต็มนะครับ เรามีพิเศษคือสามารถทำเรื่องฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ โดยติดเพิ่มให้ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ เราจะแต่งเป็นสีดำมาให้นะครับ มีเบาะหนังให้นะครับ สามารถเลือกสีเลือกลายได้เลยนะครับ และเรายังมีตกแต่งพิเศษนะครับ มีสติ๊กเกอร์ให้คุณแต่งเลือกลายได้เอง ในแบบของเราได้เลยนะครับ บอกเลยนะครับ โปรดีๆ แบบนี้นะครับ ต้องที่นี่เท่านั้นนะกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ โปรดีจัดเต็มแบบนี้ต้องที่นี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ